มัดรวมผลงานล่าสุดของหนุ่มหล่อสุดฮอตซีพฤกษ์ สมราคาเพชรเม็ดงามอีกหนึ่งคนแห่งวงการบันเทิง ไม่ว่าจะหยิบจับอะไร มีแต่คำชื่นชม แฟนคลับคอย support สำหรับซีพฤกษ์และต้องบอกว่าด้านการแสดงเข้าถึงบทบาท เล่นได้หลากหลาย character ไม่ว่าจะเป็นพระเอกอบอุ่น พระเอกคลั่งรัก หรือจะเป็นตัวร้ายที่เล่นได้ร้ายสมบทบาทมากๆ วันนี้ทางดาราเดลี่เลยขอไปเปิดโผงานแสดงของหนุ่มซีกันต่อ ว่าหลังจากนี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง บอกเลยว่าน่าดูหมดเลย เริ่มจากที่ลงจอให้รับชมตอนนี้ One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิต ในบททอย ที่ร้ายแบบ bad และลุ้นไปด้วยกัน สุดท้ายแล้วจะเป็นฆาตกรหรือไม่ มาที่บททศพระเอกแสนดีจากเรื่องสูตรลับขโมยใจ ที่จะได้ดูกันแล้วในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ แถมเรื่องนี้ขอจับไมค์มาร้องเพลงประกอบซีรีส์อีกด้วย และที่ทุกคนรอคอย องครักษ์หนุ่มชลัน ในเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ ที่กลับมาร่วมงานกับคู่ support น้องนุนิวชวลิน สมใจทัพแฟนคลับ ถัดมาที่ Zomvival มหาลัยคลั่ง ซีรีส์ซอมบี้แห่งปี การรวมตัวกันของนักแสดงมากฝีมืออย่างมากมาย ปิดท้ายกับละครเจ้าสาวในสายลม ที่รอเปิดกล้องอีกไม่นานเกินรอ แต่จะรับบทร้ายหรือดีก็ต้องมาลุ้นกัน เรียกว่าฮอตเวอร์งานแน่นจุกๆ และไม่ว่าจะเล่นจะเป็นบทบาทไหนแบบไหนเฮียซีก็เอาอยู่ปรบมือให้เลยค่ะ